ตามมานะ
เออค่ะ
อืม เอาแม่ผู้การตามมาสิครับ ตามมา มากินเมี่ยงหอยแครงกับผักสดๆรอบสวนกันครับวันนี้พิเศษสุดมีแม่ผู้การมากินด้วยเมี่ยงหอยแครงกับหัวปีสดๆมาเพื่อนๆ
กด
หัวปลีแบบ
โอ้โห จะบีกินคาเครือเลยเหรอ
อืมกินเลย แซ่บแซ่บแซ่บื
อ ม
มันจะได้อรรถรสอีหนูมา อุ้ย เดี๋ยวจัดให้แม่ผู้การก่อนเลย แรกอู้ตัวใหญ่มากเพื่อนๆเอ้ยวันนี้ อืมดูใกล้ๆ โอ้โหหยดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป อื
อืม
อ่ะ มัม
อื
ว้า
ม อืม
อ่ะ เยอะๆเลย
น้ำจิ้มแซ่บมาก
อ่า อืม มะนาว บีบใส่ปากไม่พอ บีบใส่ตาด้วย อืม อืม อืม
อืม
เมี่ยงหอยแครงกับผักอีเลิศมาแม่ผู้การถือเลยครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะห่อให้ ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
อืม
อันนี้ลวกแค่สิบวิเองนะเพื่อนๆแซ่บๆอุ้ยโอ้ยลวงลวงลวงเฮ้ย กระเทียมเนาะ เอากระเทียมมะนาวบีบสักหน่อยเพื่อนๆจูดลงไปเพิ่มความจี๊ดจ๊าดเอาพริก สองเม็ดแม่ผู้การชอบเผ็ดรู้อยู่อ๋อ
โอ้ยไม่เอาอันนั้นออกก่อนนะก้านนะ
อ๋อไม่เป็นไรโอ้โห กินกินไปโอ้โหอย่าบน มา ลาด น้ำจิ้มซีฟู้ด อ่ะแม่ผู้การ ใส่เลยค่ะ
โอ้
เอา
ออกเออ
อืมปากเล็กอะไร เห็นมุบมุบใหญ่อยู่รู้อยู่ มา
อืม
ผมบ้าง
โอ้
เขียวได้ กินไปเหอะโอ้เผื่อเผื่อ เอฟ ซี แม่เขาก็อยากดูแม่ผู้การกินแม่ผู้การเขาชอบเผ็ดเพื่อนๆ มา แต่ผมไม่ค่อยชอบเผ็ดเท่าไหร่
อืม
นี่ มา หืมฟินมากแซ่บมาก เมี่ยงหอยแครงกับสายบัวสดๆในน้ำว้าว กินบนบกไม่พอกินในน้ำด้วย นี่ให้แซ่บๆให้แม่ผู้การ
อื ม
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น แม่ผู้การชอบเผ็ดรู้อยู่อ่ะ
จะบี
อื้อหือ อื้อหือ มาตาเราบ้าง อื้อหือเอากินที่แม่ผู้การรู้อยู่
แกล้งเราดีนักเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
แซ่บๆ อืม อืม
เดบีโดดเลยค่ะโดดไปกินก่อนเลยค่ะเดี๋ยวแม่ผู้การตามไป
อืม โอเคครับผมโอเคเดี๋ยวตามมานะ
ค่ะ เออค่ะ
อืม เอาแม่ผู้การตามมาสิครับ ตามมา
โดดไปก็เปียกสิคะไม่ไปหรอกค่ะ
โอ้แม่ผู้การหลอกผมมาโอ้ยอะไรเนี่ยเสียท่าจนได้ โอ้ย
ไปหนีละ
ลงมาก่อน